นั่งมันนิ้วเก้าชิดชิดหอยชิดเก้าชิดหอยชิดชิดเก้าชิด
วันนี้จะได้ ครับ
ครับ
น่าจะแล้ว
วิ่งยกเข่าข้างหนึ่งข้าม อ่านั่นแหละ
โดดแพ้เลย
วิ่งยกเข่าข้างหนึ่งข้ามครับแล้วก็สลับขา
วันนี้เหมือนกันเลยครับ
เดี๋ยวนะฟิล์มอย่าเพิ่งรอเพื่อนก่อนอ่า ซิกแซกซิกแซก อ่าวิ่งข้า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 งวิ่งทีละขาด้านข้าง
จะยังไง
วิ่งด้านข้างมาเลย
อ๋อ
สลับขาขาในก่อนขาในหลังเออ โอเค
มันนวดเร็ว
อ่าอันนี้ กระโดดจ้ำ จ้ำสองขากระโดดสองขา กระโดดสองขา อืม โอเคอ่าด่านสุดท้าย ใครทำได้กางเกงหนึ่งตัว อ่าฟิล์มก่อน
เอาสองฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอ่าครูเปิดคลิปก่อนอ่า
ไม่ฮัลโหล
หาไม้ก่อนหาอุปกรณ์ก่อน สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะวันนี้
ครับผม
ว้าวสวัสดีก่อนสวัสดีทีละคนหน่อยสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับวันนี้
ผมชื่อนิวนะพนมเดมมาจากโรงเรียนบุญศิลป์พิยา เกิดวันที่แปดมกราคมสองสองห้าห้าพศสองห้าห้าหก
อ่า
ตอนนี้อายุสิบเอ็ดปีครับ
ครับมีแฟนยังครับ
ยังครับ
โอ้โห อ่าต่อไปครับ
มีเป็นปองครับอนุพงศ์สุพินพงศ์ครับอยู่ชั้นป ห้า ครับโรงเรียนอนุบาลแม่ใจบ้านสีถ้อยครับ
อ่าต่อไปครับ
เจ้กวินจีโนตาครับมาจากโรงเรียนมุสลิมวิทยาเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
โอ้เอาเอาตามตามนิวเลยใช่ไหม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ยังไม่มีแฟน
โอ้โห ไม่ยอมน้อยหน้าเลย
พิรวิทย์ไหมแก้วครับ
เอาให้ครบนะเพื่อนบอกข้อมูลอะไรต้องบอกตามนั้นนะ
โอ้โหครูเล่นขนาดนั้นเลย
โรงเรียนพศเดือนเกิดอายุ
พิรวิทย์
ยังมีแฟนยังเหมือน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิรวิทย์ไหมแก้วครับ อยู่ชั้นป ห้า ครับ เรียนโรงเรียนอนุบาลแม่ใจบ้านสีถ้อยครับ
อ่า
อายุตัวไหนก่อน
เพื่อน
มีแฟนยังมีแฟนยัง
ยัง
ยัง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
สวัสดีครับผมชื่อปุญญพัฒน์โรจติครับมาจากโรงเรียนบุญจิตบุญสิทธิ์วิทยา
อ่า
บ๊อบบี้ชอตัน
อายุสิบสองปี
อ่ะ
เกิดวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
อืม
ผมขอ
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
สถานะ
มีแฟนแล้ว
<laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวครูอธิบายเกมก่อนนะ
ผมเอาผมเคยเล่นแล้วครูที่ครูบอกอ่ะผมเคยเล่นแล้ว
เดี๋ยวก่อนเราวางเราวางบนพื้นที่มันเป็นหลุมแบบนี้เดี๋ยวมันจะยิงไม่เข้า
มันผมตะกี้มันไม่
อ่าวันนี้ลูกวางลูกสี่ลูก เดี๋ยวให้ฟิล์มทำให้ดูก่อน ตอนนี้ทุกคนวิ่งแล้วหนึ่งรอบสนามกองดินใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
หนึ่งรอบกองดินเรียบร้อยระยะทาง สอง
กิโล
จุดสอง กิโลแล้วก็วิ่ง หนึ่งรอบ ข้ามอุปกรณ์หนึ่งรอบแล้วนะ กติกามีอยู่ว่า ลูกฟุตบอลสี่ลูกใครยิงเข้าประตู
ได้
สองลูกขึ้นไปได้กางเกงเป็นรางวัล
คนละตัวเหรอ
หนึ่งตัว
สิบ
ใครทำได้
สิบบาท
ถ้าใครทำไม่ได้
ตาย
อยากได้ให้ไปวิ่งอีกหนึ่งรอบแล้วก็มายิงใหม่
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
อ่าเริ่มจากฟิล์มก่อน
ผมคนสามพ่อผมเข้าคนที่สาม
พร้อม ลบลบลบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกเพื่ออ่าเพื่อสมาธิไม่ได้ถูกกวน
คนที่สาม
หาคนที่สี่
เออหาคนสี่
ลูกที่หนึ่งไม่เข้าหยิบออกหยิบออกปิงปองหยิบออกอ่า
เอาครับเดี๋ยวครับ คนที่สองปิงปอง ฮะ
เขาเพิ่งเอานี่หมด
ได้หนึ่งแล้วอีกหนึ่งลูกได้กางเกงหนึ่งตัว
กูต้องทำให้นั้นนิ่งก่อนไหมอ่ะ
เอาแล้วโอกาสสุดท้าย
มาแล้วอยากวะ
ใจสม อ่ะห้ามก็ได้ก็ได้
เอายังไม่ได้ครับอ่าคนต่อไป ถ้าไม่มีใครได้ สามารถวิ่งได้อีกหนึ่งรอบนะ
ครับ
สอง
แล้วถ้ายังไม่มีใครได้อีกกางเกงชุดนี้จะไปรวมพุธหน้า
ครับ
เป็นของรางวัล
หายปล่อย
ไหนครูขีดเส้นไว้แล้วปิงปองอย่าโกงนะนี่
อย่า อย่าโกงนะครับ
อ่า
อย่าขี้บิดรถ
คนต่อไป
สารนะครับ
ไป
อ่าปิงปองมา
เอาไปหาคนเอาไปสูตร
เอาห่างเลยครับโอ้แล้วแต่แล้วแต่
เอาไปสู้
แล้วห้ามจับแหมแล้วนะ
เบลลากงา
อ่า ห้ามจับห้ามจับ
มันกดดันอ่ะ
ห้ามจับ
ก็วางแล้วอ่ะ
วางแล้ว
กูในนิ้วมันกดดันอ่ะ
อย่าใช้เท้าดิอย่าใช้เท้าดิเออ
ก็พอจะตรงนี้ก็ได้แบบ เข้าไปแล้ว
ยังไม่เข้าครับมันต้องทะลุนะ
หัวร้อนแห้งกว่านี้ก็ได้
ต้องแหงอ่ะ
ครูวางอุตส่าห์วางให้แล้วยังมาเขี่ยออกเออมาคนต่อไป อ่า
นี่
มาเลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
คู่หมูคนจี
คนที่สาม อ่าครูเลี้ยงไว้ให้ละตีลูกจากลูกนี้มาก่อนดิมันจะได้ไม่เกะกะ เอาแล้วครับ
เอาขึ้นเอาขึ้น
เสียวคู่
อ่านั่นแหละใครอยากจะ
โอ้ยบะบะข้ามมาคู่บะข้ามมาคู่ตะเกียบมันมัน
ยังมาเข้ายังมาเข้า
มา
ค้างไว้นี่
เอาจนได้นะเอาจนหมดแรงเลยนะ อ้าวไม่ใครอยากจะ
ผมผมตาผม
ใครอยากจะลองอีกไปวิ่งอีกแล้ว
ผมขอคนสุดท้าย ผมขอคนสุดท้ายนะครับ
เอามา
วางวางวาง
กูจัดให้หน่อย
อ่าจะดูว่าจะกางเกงจะเป็นของใครวันนี้ เดี๋ยวครูขีดเส้นไว้ให้แล้วนะ
อู้
ห้ามเลยเส้นนี้
กูหนังคือ
นี่ อ่าครูเลี้ยงไว้ให้ อืม โอเคสองลูกเองสองลูกเอง ตีแบบตามที่ถนัดก่อนนะครูยังไม่สอนในเรื่องของการ หนึ่งละอ่าครูยังไม่สอนการจับไม้การยืนนะเพราะวันนี้วันแรก เอาละอีกลูกเดียวใจเย็น เอาแล้วยังไม่ได้ เอา
ผมผมจะเป็นนะนี่
เอาเรียงไว้อ่า โอ้นั่นแหละ วิ่งครบหนึ่งรอบแล้วมาลองตีใหม่
นี่นี่นี่ต้องทำแบบนี้
เอาแล้วมันจะตียังไงล่ะ เดี๋ยวแล้วเราจะตียังไงแล้วเรียงติดกันแบบนั้นอ่ะ เออ เอาใหม่เอาใหม่โอกาสโอกาส หนึ่งลูกหนึ่งลูกอ่า ตียังไงก็ได้แล้วแต่ถนัดครูยังไม่สอนการตีนะเอาให้เข้าก็พอ โอ้โห ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวเอาให้เข้าเอาให้เข้า
เดี๋ยวผมจะ
เอ๊ ได้แล้วหนึ่งคนนะ
มีกี่ตัว
อ่าฟิล์มไป
โอ้มีกี่ตัว
กางเกงกูมีสามตัว ตอนนี้ได้หนึ่งละ
สามสี่ห้า
แต่บอกแล้วสูตรหาสูตรหา
อ่า
ถ้าตอนเด็กจริง
กัปตันมารับกางเกงหน่อย ครับ โอเคอ่ากางกางเกงโชว์หน่อยครับ
สีม่วงชุดหวานเบล
ครับ
เยี่ยมนี่ครับ
ทีมมานะทีมมานะ ทีมอังกฤษ
ครับผมตอนนี้ครับเขาได้ รางวัลฮือครับอันน้องกัปตันหนึ่งตัวครับ ในฐานะตีสามารถตีฟุตบอลเข้าได้สองในสี่ลูกถือว่าเป็นกิจกรรม G-Folk Fun Run นะฮะทุกวันพุธที่หนองเลงซ้ายครับผมเยี่ยมมากจับมือหน่อย
ครับ
อืม
นายฟิวเข้าไปแล้วลูกหนึ่ง
อ่าเหลืออีกลูกหนึ่งนะ
สูตรหาสูตรหาจะได้
อ่าลูกนี้เข้าได้อีกหนึ่งตัวกางเกง
ใจปืนขึ้นมา
เข้า
เข้าเป็นเพื่อนมากับตัน
ขลำแอดชัว
วันนี้ห้าเหมากันได้
เอ๊ เยี่ยมมาแล้วมารับกางเกงตัวที่สอง
วันนี้
อ้าวเหลือกางเกงอีกหนึ่งตัว
ไม่บอกว่าไม่เอาแล้ว
อ้าวกางเกงสีแดงนะนี่นี่นี่โอ้โหนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับกางเกงตัวที่สองครับเยี่ยมมากนะเอาไว้ใส่ซ้อมฟุตบอลนะ อ่าโอเค
มาจ้า
อ่าเดี๋ยวตัวสุดท้ายเดี๋ยวครู ไปเล่นเกมด้วยอ่าเดี๋ยว เอาเท่านี้ก่อนมาทุกคนมารวมตัวหน่อยอ่ะมาโชว์มาโชว์กางเกง ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ผมมันมีอ่ะผมมีแต่กางเกงตัวนี้
โอเคมาปิงปองมา
เอ็กเซียสีถ้อย
ครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับตีอันอ่าทุกคนมองกล้องกันนะ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ G-Folk นะครับพยายามจะ กระตุ้นสมาชิกเยาวชนของอำเภอแม่ใจให้มาร่วมกิจกรรมกันตีหนองเล็งทรายโดยลานกิจกรรมของเรานี่คือลานกิจกรรมอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ลานกิจกรรม
น้อง
G-Folk Music Sport ไหนพูดดิ
เจนเกน G โฟ
G-Folk Music Sport อ่า
Music Sport เจนเกน
เดี๋ยว แหมน้อยกิจกรรมของละออนนะฮะตี G-Folk จัดก็จะมีลานกิจกรรมแห่งนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะฮะ
แข่งกันว่ายน้ำนะคุณ
ใครสนใจมาร่วมกิจกรรมก็มาร่วมได้วันพุธกี่โมง
สี่นาฬิกา
สี่โมง สี่นาฬิกาครึ่งถึง
จุดศูนย์ศูนย์นาที
ถึงหกนาฬิกาครึ่ง
อ่ามาวิ่งรอบเกาะ
ถึงหกนาฬิกาจุดสาม
กองดินหนึ่งรอบแล้วก็มาหยิบขนมได้
คนละหนึ่งห่อน้ำหนึ่งขวด
อ่า ขนมสองห่อน้ำหนึ่งขวด
ขนมของ
วิ่งรอบเกาะกองดินหนึ่งรอบแล้วมาชิงของรางวัลในเกมนี้โอเคไหมวันนี้สนุกไหม
สนุกครับ
สนุก
เดี๋ยวเหลือกางเกงหนึ่งตัวจะชิงอีกไหม
จริงครับ
เย้
อ่าไปวิ่งเลยหนึ่งรอบครับผม
นายกัปตันเอาขนมไปอีกหนึ่งห่อ
ก็ครูบอกสนมสองหอ
ขนมสองห่อครับหยิบได้สองชิ้น
ก็สอนห้าผมเอาห่ออยู่
อ่าก็หยิบได้อีกหนึ่งชิ้นไงอ่า
โอ้
ขนมสองชิ้นน้ำหนึ่งขวด
ครูผมวิ่งแล้วนะตรงนั้นน่ะตะเกีย
อ่าไปวิ่งใหม่เลย
โอ้โห
<laughs> ครูไม่เห็นไง ป้าเดี๋ยวครูไปตัดสินเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นกับเด็กๆก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ